ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาสนับสนุนกลุ่มคนตื่นธรรมของเราด้วยการด่าจนเกิดกระแสสังคมโซเชียลอย่างโด่งดังในทุกวันนี้ที่ทำให้กระผมได้โล่รางวัลมาถึงสองโล่ Influencer Award และคนแห่งแผ่นดินขอกราบขอบพระคุณคนที่ด่าทอต่อว่ากระผมนะครับ เมตตาผมมากๆนะครับด่าผมเยอะๆนะครับเพราะยิ่งด่าผมยิ่งได้ยิ่งด่าผมยิ่งเจริญขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ด่าผมอยู่เป็นประจำขอเมตตาด่าผมเป็นประจำทุกวันนับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะการด่าของท่านทำให้มีผมในวันนี้เพราะการด่าของมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายทำให้ผมเจริญรุ่งเรืองเป็น number one ในวันนี้ผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สาธุ ชอบมากเลย ขอบคุณนะครับ มึงดูกูสิกูด่ายังไงให้กูได้กระโถนเนี่ยมึงดูอ่ะ มึงรู้ไหมเมื่อก่อนกูมีกระโถนใบเดียว ทุกวันนี้กูได้อะไรบ้างเนี่ยมึงดูเนี่ยของที่กูได้มาทั้งหมดฟรี มึงดูสิ่งที่กูได้ กูด่าคนด่ากูได้ ด่าเลยเพราะยิ่งด่ากูยิ่งได้ ด่าเลย มึงยิ่งด่ามึงยิ่งเสียมึงยิ่งด่ากูกูยิ่งได้ มึงด่ากูมึงเสีย มึงด่ากูกูได้ มึงเสียกูได้จำไว้นะมึงเสียกูได้ จบตามนี้นะ และคนที่รอสะใจ คนที่รอซ้ำเติม วันที่ยี่สิบแปดกูเห็นคอมเมนต์สนุกมากเลย วันที่ยี่สิบแปดกูเห็นคอมเมนต์กูชอบคอมเมนต์มาก ไปฟาดมันเลยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ต้องตีมันให้ร่วงด็อกเตอร์เป็นคนเก่งด็อกเตอร์ต้องเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ด็อกเตอร์ต้องไปล้มมันลงให้ได้อันนี้ไม่เกี่ยวกับด็อกเตอร์นะอันนี้เกี่ยวคอมเมนต์คอมเมนต์ คนที่เชียร์ คนที่เกลียดกูนะ ไปเอามาได้ร่วงเลยไอเบียร์โดนแน่ไอเบียร์โดนเชือดแล้วในครั้งนี้ไอเบียร์แพ้แน่ในครั้งนี้เจอของจริงแน่ๆวันนี้มันเจอของจริงแล้ว คนที่รอซ้ำเติมกู วันที่ยี่สิบแปด คนที่รอแบบ รอแบบ รอซ้ำอ่ะ รอขำอ่ะว่าไว้พูดอะไรตลกจังเลยไม่มีข้อมูลไม่มีพระไตรปิฎกยก เขารอเขาเรียกว่ารอซ้ำ รอซ้ำรอซ้ำ มึงจำคำกูไว้นะ มึงไม่มีวันได้เห็นวันนั้น ฟังจากปากกูมองหน้ากูมองหน้ากูแคปหน้าจอนะ ฟังกูนะ มึงไม่มีวันได้เห็นวันนั้นของกู ฟังอีกครั้งนะจ๊ะ ไม่มีวัน